สวัสดีครับ <laughs> ก็ไม่อยู่มาถึงก็เดียวเลยเว้ย อ่ะโชว์อะไร จะโชว์อ้าวไม่ใช่ สวัสดีครับก็มาอยู่กับเกม Roblox Map ToiletTowerDefense นะครับเดี๋ยวสิเขาคุยอะไรกันก็ซื้อขายกันนั่นแหละมา หลังจากที่ผมมี เหรียญตั้ง 10,731 นะครับก็ มา อันเก่าที่หาแล้วได้เกลือไม่นับนะครับมานับครั้งนี้นะครับ มาไปเลยครับเฮ้บ3 2 1ไป Epic 3 2 1ไป แล3 2 1ไป Epic อีกแล้วครับท่าน เฮ้ย นู่น ไป Epic อีกแล้ว พลังหัวร้อนจะขึ้นหัวแล้ว Epic อีกแล้วโอ้ย my god อ่ะ ไป แล เหลือเท่าไหร่นะเหลือ 5,000 เป็นไร ไป เขาห้อง ไปต่อครับเฮ้ยเสียยังว่าหมด ไม่มีครับ เหลือ 2,000 แล้วนะครับฮึบ โอ้ อีก Epic โอ้ย หมดแล้ว เหลือ800ทีนี้ตัวก็ได้ไหม เมื่อเราเปิด แบบชุดไม่ได้นะครับเราก็ทีละตัวมั่งครับ <laughs> ทีละตัวยิ่งแล้วใหญ่เลย อ่ะ หมดแล้วอันนี้คือเป็นเหรียญที่แบบผม AFK บ้างไม่ AFK บ้างนะครับ ก็แบบ ไม่ได้ค่อยแบบจะเข้ามาเล่นนะครับดังนั้นมันก็มีแค่นี้นะครับประมาณ 10,000 โอ้ สรุป ได้เกลือไปกินครับนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวซื้อมานะครับ ดูครับจะให้มาอะไรเยอะแยะนี่ฮะ ดู ให้อะไรมาดิ หลังจากที่ผมลองเล่นมา2ครั้งนะครับ แบบระดับ hard ก็ปรากฏว่าบ้านบึ้มครับ ก็เลยแบบ มาขาย unit ที่ค้างสต็อกนะครับ แล้วก็ให้ผู้เล่นไปคนหนึ่งนะครับ ไม่รู้ให้ใคร เขามาขอนะครับ ผมก็ให้ไปนะครับนี่แหละครับไอ้ epic ลาดเขาเรียกว่าลาดหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้จักชื่อนะครับ ก็ให้ตัวม่วงไปตัวหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ขายนะครับ แล้วก็ จะเอา เหรียญที่ขายได้ก็จะไปสุ่มต่อนะครับ ผมเป็นนักสุ่มอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่นักซื้อนะครับ <laughs> จะซื้อก็แล้วแต่อารมณ์นะครับ คือซื้อก็จะซื้อแบบใช้ Robux ซื้อเลยนะครับ นี่ครับ ก็ขายนะครับ ปรากฏว่าก็ ดองไว้ พอสมควรนะครับ ไม่รู้จะดองไว้ทำไมนะครับรกเหลือเกิน ก็เคลียร์ขายไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่มันจะมีเยอะเกินเดี๋ยวมัน จะเยอะเกินไปครับ ครับก็ขายครับ ขายให้หมด แล้วก็ confirm sell ครับ แล้วกด yes แน่ก็เหลือแค่นี้นะครับ มา ก็ไปสุ่มนะครับ นี่ครับได้ Epic Camera Heli ผมได้ Epic ไอ้ Camera Helix มานะครับ ก็เป็นเหมือนคล้ายอาปาเช่ครับ ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าเล่นยังไงนะครับ ก็เลยแบบ ก็ไปลองเลยนะครับเนี่ยมาดูกันว่าผมได้ยังไง น่าจะได้มาแล้วล่ะครับ ก็แบบเกลือทั้งนั้นครับ โอ้ย ก็ยังไม่ได้นะครับ ตัวแดงเนี่ยผมยังไม่เคยได้นะครับ แบบสุ่ม แล้วก็แบบตัวสูงสุดของ TV Man ก็ยังคงต้องรอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับเกม Roblox Map Toilet Tower Defense นะครับ ก็หลังจากที่แพ้ไปรอบสองรอบนะครับ ก็จะมาต่อนะครับ ไม่เข็ด เดี๋ยวผมลดเสียงก่อนนะครับ ไหนล่ะ เฮ้ย มันเล่นแล้ว ยิ่งระดับ hard อยู่ ครับ โอ้ เหมือนจะ lag นิดนึงนะครับ เอานี่ก่อนป่ะ เสียง ผมเช็คเสียงก่อนนะครับ จะรอดหรือเปล่า เอ๊ะทำไมผ้าเหมือนแหลก เฮ้ย เป็นที่เซิร์ฟป่ะเนี่ย อันนี้เปิดได้มาไม่รู้ใช้ไงนะครับ เดี๋ยว cameraman น่าจะรอดยากนะครับ เพราะว่า hard เนี่ยผมลองเล่นละ ประมาณ2ตาครับ แพ้ละ อันนี้มาตาที่3นะครับ ก็เลย พามาทัวร์นะครับ ว่าแพ้ยังไง <laughs> หลังจากที่เปิดหาไอ้ Titan TV Man เวอร์ชั่นล่าสุดนะครับ เวอร์ชันอัปเกรดนะครับ ผมก็ยังไม่ได้นะครับ สงสัยต้องไปซื้อชาวบ้านเขาละมั้ง อย่าดีกว่าครับ ก็ต้องเปิดต่อนะครับ แล้วผมก็ไม่ค่อยได้ จะไป AFK แบบ ทุกวันนะครับ บางทีผมสลับไปปล่อย Sword Warrior นะครับ มันก็เลยแบบ เหรียญจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ดูซิถ้ารอดถึงขึ้น 10 11 12อ่ะก็ถือว่าเก่งแล้วครับ <laughs> แล้วผมไม่ขอย้ำนะครับ ผมไม่เคยไปขอของใครหรือจะเดลกับใครนะครับ เกมนี้ผมยังไม่มีแต่เขามาให้นะครับ ของผมไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าแบบ ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ พูดง่ายๆอ่ะ ID นี้ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับ แบบนี้ผมเล่นน้อยมากครับ ดังนั้นของผมไม่ค่อยมีหรอก แล้วอย่างถ้าผมอยากได้ตัวไหนอ่ะ แล้วถ้ามันเดลได้อ่ะ ถ้าผมอยากได้จริงๆคือผมจะไปซื้อเลยนะครับ ตามเว็บ หรือทีมงานมีเยอะครับ ไม่อยากบอกชื่อ ดังนั้นผมไม่จำเป็นต้องไปขอหรอกครับ ดังนั้นถ้าใครแบบแอบอ้าง ID ผมหรือทางช่อง G2 เกรียน Channel นะครับ ก็ ให้ ฟันธงเลยนะครับ ว่าไม่ใช่ผมแน่นอนครับ ผมไม่มีทางจะไปขอของผู้เล่นนะครับ เพราะว่า โอ้ยหมดแต่โม้นั่นอุ้ย <laughs> เอ้ยลนโอ้ตามจริงมันต้องสร้างอันนั้นดิ ผ่านละ ไม่ผ่านละครับ งานเข้าละมาต่อครับ ผมก็จะไม่ขอของนะครับ ดังนั้นก็ใคร ใครที่เห็นตัวละครที่ใช้ชื่อว่า Top Shot หรือ Top 2 Hot นะครับ แต่ผมจะอ่านว่า Top Shot นะครับ เพราะว่าผมตั้งชื่ออย่างนี้มานานแล้วนะครับ Top Shot Top Shot เข้าใจบ่ Top Shot นะครับ ก็ ไม่ต้องไปเดลเขาครับ แล้วไม่ต้องให้ของเขาครับ นั่นแหละครับ แค่นั้นแหละครับ <laughs> อย่าไปเชื่อนะครับ โอ้ย มีทุกยุคทุกสมัยนะครับ ไม่ว่าปีไหนยุคสมัยคาเฟ่เกมมีหมดนะครับ ผู้เล่นปลอมแปลงเป็นผู้เล่นอื่น แล้วก็จะไปเดลของเนี้ย ก็ให้ระวังนะครับ สมัยนี้ยังมีอีกหรือ ตามจริงมันเช็คกันง่ายๆนะครับ อย่าไปเชื่อครับ เอาถึงไหนละ เอา spider แล้วกัน spider ต้องระยะนี้ นี่นะครับ มา ผมจะรอดถึงคลื่น10ไหมเนี่ย ไม่น่ารอดนะครับ เพราะว่า <coughs> เท่าที่ถามทีมงานมานะครับ ว่ามันต้องมีตัวทองตัวอะไรนะ ตัวไหนก็ได้ที่ระดับทองหรือระดับแดงตัวหนึ่งก็จะ ลงคนเดียวได้สบายๆชิวๆนะครับ แต่นี่คือผมอินดี้ครับ ใช้ตัว อะไรล่ะ epic ครับ แล้วก็เปิดเอานะครับ สถิติเล่นไปกี่ครั้งแล้วนี่ยังไม่ถึง15มั้งหรือ20ก็ตัวก็จะมีเท่าที่มีนะครับ เท่าที่เห็นเนี่ย อันนี้ก็คือลองซื้อมานะครับ ว่าแล้วลองเฮ้ยเพิ่งเปิดได้ เป็นยังไง ยิงยิงดิ เอาหลับเฉย <laughs> กลางโวยนี่เฮ้ยจังหวะมันได้ครับเมื่อกี้โอ้อย่างเท่เลยอาปาเช่นะเนี่ย โอ้ คนสร้างแมปเมื่อคืนได้ไอเดียจาก เฮลิคอปเตอร์รุ่นอาปาเช่มานะครับ ผมนึกถึง Battlefield เลยครับ Battlefield 2012 หรือ Battlefield ภาค 4 นะครับ ผมก็เล่นนะครับ <laughs> แต่ไม่ได้เล่นนานละขับเครื่องบินเทพนะครับ ไม่อยากโม้แต่ผมไม่ได้ขับนานแล้วก็จะลืมแล้วเฮ้ยมาแต่โม้ละเฮ้ย ยิงโหดแท้เฮ้ย พลังอาปาเช่ยิงยิง <laughs> เฮ้ยสนุกอ่ะเฮ้ยมันเก่งเลยเนี่ย อัพไปเลยครับ ไหนๆมันก็จะแพ้ละ เราต้องแพ้อย่างไว้ลายไป อาปาเช่มี missile 8 ลูกนะครับ ดูที่จะเป็นยังไงระยะ พอเราอัพระยะก็จะ เพิ่มประมาณ20นะครับ แล้วก็ยิงโอ้โห เฮ้ยมันโหดนะนี่ <laughs> มัวแต่โม้เอ้ยเดี๋ยวผมอัดรัวๆนะครับ เมื่อผมมีอาปาเช่นะครับอาปาเซ่ แพ้ก็แพ้ครับ ไม่สนแล้วครับ ยิงมัน ยิงยิง ไปพลังอาปาเซ่ เฮ้ยมัน สนุก เฮ้ยสนุกครับ เฮ้ยทำเป็นเล่นโหนะเดี๋ยว เฮ้ยมีสิทธิ์ชนะอยู่นะแต่ผมระดับ hard นะครับ เดี๋ยวขึ้น คลื่นเท่าไหร่วะมันต้อง โอ้ยหมอไม่เอามาอีก <laughs> คือกะมาคุยเล่นๆกับคลิปนี้นะครับคือมาคุยภายในคลิปนี้ด้วย เรื่องการแอบอ้างชื่อผมนะครับ โอ้ยสมาชิกแค่ติดตามแค่1,100เอง ยังไม่ใช่ช่องดังระดับ ประเทศเลยครับทำไมต้องปลอมเลย น้องๆคนไหนก็อย่าไป หลงเดลครับผมไม่เดลอยู่แล้วผมจะไปขอของทำไม ผมมีอาปาเช่ก็เพียงพอครับ อาปาเซ่เอ้ยอัพหน่อยโอ้ยมันเอฟเฟกต์ไงเดี๋ยวผมขอเพิ่มเสียงหน่อยนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวอาปาเซ่ไม่ไหวแล้วอาปาเซ่ต้องใช้ spider เอาไม่มีพื้นที่หลุด เฮ้ยอาปาเช่ ย้ายได้ไหมไม่ต้องย้ายแล้วโอ้600นี่ครับ ประสบความสำเร็จแล้วครับ wave 10เดี๋ยว โอ้มันจะ เข้าบ้านแน่นอน ขายไหม อันไหนที่ยังไม่อัพโอ้โหอัพทุกตัวเลย ไอ้นี่เวล1 sell ได้เท่าไหร่เนี่ย เพื่อจะที่จะได้อยู่ได้นานหน่อยนะครับเพื่อถ่วงเวลานะ ฉีดเข้าไป ฉีด โอ้ยดู รถกันเนี้ย โอ้ย สองตัวบ้านบึ้มไหมเนี่ยครับ ไม่เป็นไรสองตัวน่าจะ โอ้ยเหลือ33 บาทนะครับ มันต้องหาตัวฟาร์มที่มันเด้งตังมาแล้ว ไม่เป็นไรครับ <laughs> วางแผนผิดเลย เมื่อผมได้อาปาเช่นะครับ Helicopter Attack Camera เดี๋ยวขอดูเสียงก่อนนะครับว่าเป็นยังไง มาเลยไป มา แค่เนี้ย นึกว่าเสียง missile แบบเท่ ไอ้นั่นเข้าบ้านแล้วนะปล่อยมันครับปล่อยมัน ไม่ครับผมไม่สนแล้วครับไอ้นี่อัปเดตเท่าไหร่อัปเกรดไม่ใช่อัปเดตอยากดูพลัง missile ครับ เมื่อผมอยากดูพลัง missile แพ้บ้านบึ้มไม่สนใจครับ บ้านเท่าไหร่วะนะ ไปดูกันนะครับเดี๋ยวไปดู เหลือ200เรามา เฮ้ย up max level เลยโอ้โห max ที่เลเวล4โหดอยู่เนี่ยทำเป็นเล่น เฮ้ย ฉีดมาหลุดฉีดยิงมัน ยิง กด X cancel ก่อนเอ้ยมันสนุกอยู่นะครับทำเป็นเล่น มันโหดอยู่เนี่ย <laughs> ไปยิง อันนี้ต้องถอดมาก่อน เซลล์ ไปฉีดมันฉีด มา สู้ตายครับเฮ้ย เวฟเท่าไหร่แล้วนี่13 400 400ทำจริงมันต้องอัพตัวนี้ก่อน600 600เอ้ยทำเป็นเล่นโอ้ โห เฮ้ยสนุก <laughs> เอาอีกเอาอีกตั้งไม่ได้เอาอีกลำครับเอาอีกลำ อันนี้ max แล้ว max ที่เลเวล4นะครับ damage 500แต่ความเท่ผมให้10กะโหลกนะครับโอ้โหติด stun น่าจะอยู่ถึง wave ขึ้น14นี่แหละครับ <laughs> โอ้โห อลังการนะ ดู โอ้ย damage เพิ่มให้สัก ชอบครับ ได้ความเท่ แพ้แต่เท่ ถือว่าสุดยอดครับยิงยิงดิ เอ้า ระยะไม่ถึง โอ้โห cooldown 2 วิ 1.5 วินี่เองครับ โอ้ ขาย สู้ได้ไหมเนี่ย น่าจะบึ้มแล้วครับ200 3ตัวก็บึ้มพอดีแหละ ไปบึ้มก็ไม่เป็นไร เรามาดูความเท่ของ อาบาเช่ครับ อาบาเช่บาย ยิงมันยิงยิง โคตรเบาอะ พอแบบ ระดับบอสมาก็ไม่เข้าแล้วครับ บางตัวมันยิงหนักแล้วนี่ โอ้ สุดยอด เอ้ยกดผิด พลังอาปาเช่ ขายขาย ขายขาย เฮ้ยพลังอาปาเช่ เฮ้ยพลังอาปาเช่ พลังอาปาเช่ อันนี้คือเอาฮาๆนะครับอย่าได้จริงจังมากนะครับ เอ้ยบาดบึมแล้วบาดบึมบาดบึม ไว้อะไรครับบ้านบึม บาย ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเฮลิ อาปาเช่ผมตั้งชื่อให้เอง เขาชื่อว่าชื่ออะไรนะ จะเปิดได้ไหม Camera Attack Helicopter นะครับโอ้โหก็ เท่นะครับแต่ damage น้อยน้อยนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับ ใคร มาเดลโดยใช้ชื่อผมก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับเพราะว่าผม ไม่เดลหรือขอของผู้เล่นคนอื่นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าไม่มีความจำเป็นเลยครับ ผมอยากได้ตัวไหนคือผมสามารถซื้อเอาได้ทันทีครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ ขอไปฟ้ามันครับนี่ครับตัวนี้ยังไม่ได้เลยนี่ แค่ตัวแดงเนี่ยไอตัวนั้นก็ยังไม่ได้เดี๋ยวต้องหาโอกาส เปิดให้ได้ครับประมาณนี้แหละครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ